หอมหอมโคตรหอมเลยเธอช็อกโกแลตโคตรหอมเลย เธอคิดสภาพถ้าฉันใส่แหวนเนี้ยออกไปตลาดนะจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกๆ channel นะครับกับผมนาคานั่นเอง วันนี้ผมจะมารีวิวช็อกโกแลตนะครับก็คือช็อกโกซิตี้นะครับเดี๋ยวขออ่านชื่อก่อน <laughs> ลืมชื่อMagician Mermaid นะครับช็อกรส mix berry นะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตานะครับ ถ้ามองไม่เห็นนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามองไม่เห็นนะไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้นะก็เราซื้อมาในราคา 20 บาทนะครับลดจากราคา 27 บาทนะและในนี้ก็แถมแหวนนางเงือกด้วยมีแหวนนางเงือกอันนี้มี6ลายนะไอแหวนนางเงือกนี่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะแต่ฉันว่า <laughs> แหวนนางเงือกคือแบบคือนึกสภาพฉันใส่ไปเดินตลาดนัดมันได้ปะเธอนึกสภาพฉันใส่แหวนนางเงือกแล้วไปเดินตลาดนัดมันไม่น่าจะรอดปะ <laughs> เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูข้างในกันดีกว่า แหวนเอาไว้ที่หลังแหวนเอาไว้ที่หลังมันมีแหวนแล้วอ่ะเดี๋ยวเรายังไม่ดูแหวนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราดูขนมก่อน ขนมมาดูขนมข้างในกันนะว่า20 บาท27 บาทนะราคาเต็มมัน27นะแต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ20เราซื้อมาจากใน บิ๊กซีใช่บิ๊กซีอ่ะข้างในก็เป็นอย่างนี้ข้างในน่ารักมากมันเขียนว่าเป็นรส mix berry นะเป็นช็อกโกแลตนะรส mix berry นะครับข้างในหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอุ้ยน่ารักมากเลยเธอมันจะเป็นสีม่วงกับสีชมพูนะแต่เราไม่แน่ใจนะว่าสองรสนี้มันต่างกันไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราขอตัดก่อนดีกว่า เอากรรไกรมาตัด คือเป็นการรีวิวที่ไม่เคยเตรียมตัวอะไรอยู่แล้วไม่เคย <laughs> ช่องฉันไม่เคยรีวิวแล้วมีการเตรียมตัวล่วงหน้าเลยไม่เคยเตรียมตัวไม่เคยหาข้อมูลไม่ทำอะไรทั้งนั้นช่องฉันอ่ะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นสีม่วงกับสีชมพูแล้วขออ่ะเดี๋ยวเอาให้ขึ้นมาดูก่อนนะ สีม่วงก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะอ่ะ เราชิมสีม่วงก่อนแล้วกัน แต่เราไม่รู้นะรสเหมือนกันไหม หอมหอมมากเลยเธอมันเป็นช็อกโกแลตที่แบบหอมหวานมากเลย หอมหอมโคตรหอมเลยเธอช็อกโกแลตโคตรหอมเลย หอมมาก หอม รสชาติก็ได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ขอดมสีชมพูก่อน เอาว่าเหมือนสีม่วงจะหอมกว่าเลยอะ สีม่วงมันเหมือนหอมกว่าสีชมพูเลยนะนั่นรสไม่เหมือนกันเหรอ อ๋อ เอาสรุปได้แล้ว ในความแตกต่างของสองอันนี้นะแม้ว่าเราก็ร้องไม่หยุดเลยงงมากฉันอัดคลิปเราก็ร้องทั้งวันไม่ร้องนะแม้ว่าเราพอเราอัดคลิปร้องพอไม่อัดคลิปเนี่ยร้องทั้งวันเลยนะไม่พูดผิด พอเริ่มอัดคลิปปุ๊บร้องเลยพอไม่อัดคลิปนี่ทั้งวันไม่ร้องนะแม้ว่าเราอันนี้สีม่วงกับสีชมพูใช่ไหมสีม่วงเนี่ยมันจะหอมกว่าแต่ว่า มันจะหวานกว่า ส่วนสีชมพูเนี่ย เราว่านะมันหอมน้อยกว่าแต่ว่าส่วนตัวมันเปรี้ยวกว่านิดนึงออกแนวเปรี้ยวๆนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองกินคู่กันแล้วเราลองกัดครึ่งดีกว่ากัดครึ่งก่อน อ๋อ ข้างในมันไม่ได้เป็นไส้ช็อกโกแลตคือแบบมันก็เป็นอย่างเงี้ยทั้งอันเลยเว้ย สีชมพูก็สีชมพูทั้งอันเลยข้างในก็สีชมพูตอนแรกเรานึกว่า ข้างในมันมีช็อกโกแลตแต่มันไม่ใช่อะไรเงี้ยมันหลอกมันไม่ได้หลอกหรอกเราคิดไปเอง มาให้ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้20 บาทซื้อมาตอนลดราคานะราคาเต็ม27โอเค มาเดี๋ยวเรามารีวิวแหวนนางเงือกกันดีกว่า เฮ้ยทำไมหน้ามันขาวจังเลยอ่ะ มารีวิวหน่อยแหวนนางเงือกกันดีกว่า มาดูกันว่าเราจะใส่ออกไปที่ตลาดนั้นได้ไหม อือหือ อือหือ ฉันใส่แหวนไม่ได้เธอแหวนมันเล็กไปแป๊บนึง <laughs> แหวนเล็กมากเลยอ่ะแหวนใส่ไม่ได้แหวนเล็กมากเลย เธอคิดสภาพ ฉันใส่ <laughs> เธอคิดสภาพถ้าฉันใส่แหวนเนี้ยออกไปตลาดนะจะเกิดอะไรขึ้นมันได้ไหม <laughs> มันไม่ได้เธอเอาจริงๆไหมแค่ใส่อ่ะนิ้วเรามันก็คับแล้วอ่ะ คือมันเราก็เข้าใจแบบมันแถมมาให้สำหรับเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ย ก็น่ารักน่ารักถ้าเด็กผู้หญิงเราน่าจะชอบอยู่แหละแต่ว่าคือเราซื้อมาเพราะว่ามันลดราคานะเราอยากกินช็อกโกแลตเฉยๆแต่ไอแหวนนี่เราก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรอก ก็ ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะแล้วก็ลืมบอกเลยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนาคาฉึกๆด้วยนะครับผมครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้ว